จังหวัดนครพนมเป็นเมืองแห่งที่สุขที่สุด เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าเที่ยวชม และยังเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ จังหวัดนครพนมยังมีศาลที่สุดให้อยู่ที่นครพนม ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด พระธาตุพนม และพระธาตุประจำเกิดทั้งเจ็ดวัน สวยที่สุด สะพานมิตรภาพสาม เส้นทางสู่อินโดจีน เป็นประติมากรรมการก่อสร้างที่สวยที่สุด งามที่สุด ทิวทัศน์ริมฝั่งโขง วิวสวยงาม ทอดยาวสุดตา อีกครั้ง นครพนมยังมีแปดชนเผ่า สองเชื้อชาติ วัฒนธรรมที่หลากหลาย นครพนมยังมีความโดดเด่นเรื่องผ้าทอ ผ้าไหม ซึ่งมีลวดลายเป็นเอกลักษณ์ที่สวยงาม และยังเป็นกลุ่มทอผ้าไหมแห่งแรกของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ
ที่กลุ่มนะคะก็คือมีผ้าไหมนะคะ มีผ้าไหมลายมัดหมี่ผ้าไหมลายยกมุก ซึ่งเป็นลายประจำจังหวัดนครพนมนะคะ แล้วก็ผ้าไหมพื้นเรียบ ผ้าไหมมัดหมี่ข้อ และก็ผ้าไหมชนิดอื่นๆนะคะ กลุ่มของเราได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะคะ นครพนมค่ะ แล้วก็ขอเชิญชวนมาเยี่ยมชมศูนย์ แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับกลุ่มอาชีพนะคะ ที่ศูนย์หัตถกรรมวัดธาตุประสิทธิ์ค่ะ
สินค้าของเราก็จะมีทั้งเป็นชุดผ้า มัดหมี่ย้อมคาม แล้วก็ผ้าที่ย้อมด้วยสีธรรมชาติจากเปลือกไม้นะคะ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ แล้วก็รูปแบบการจัดจำหน่าย เราได้รับการสนับสนุนจากพาณิชย์จังหวัดนครพนมนะคะ ซึ่งสามารถทำให้ยอดขายของไทยพิมานเพิ่มขึ้น แล้วก็ไม่กระทบกระเทือนในช่วงโควิดนี้นะคะ ของเราทุกชิ้นนะคะ ถ้าท่านมาอุดหนุนสินค้าทุกชิ้นรายได้กระจายสู่ท้องถิ่นได้หลายครอบครัวนะคะ
กลุ่มศิลปาชีพทอผ้าไหมบ้านท่าเรือของเรามารวมกันทอที่ศูนย์แล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ศูนย์ค่ะเราได้รับการสนับสนุนจากพาณิชย์จังหวัดได้พาไปออกบูธแล้วก็มีการมาสอนการ ตลาดออนไลน์ค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวชมหมู่บ้านท่าเรือหมู่บ้านแห่งเสียงดนตรีมีแคนมีผ้าไหมสวยงามแล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมสวมใส่ผ้าไหมเพื่อต่อลมหายใจให้กลุ่มทอผ้าค่ะ
จากร้านอนุสราแปรรูปผ้าค่ะ ร้านของเราอยู่ที่ตำบลท่าเรือนะคะ ออกจากวัดธาตุประสิทธิ์อยู่ประมาณ ห้า กิโลค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราจะเป็นผ้าฝ้ายย้อมคามนะคะ มีลายสวยๆมากมายนะคะสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครพนมนะคะ ก็จะเข้ามาดูแลในเรื่องการออกบูธนะคะ จัดจำหน่ายในที่ต่างๆนะคะ แล้วก็มีการอบรมออนไลน์ การขายออนไลน์ด้วยค่ะ
เรื่องผ้าเนาะค่ะ บางคนก็จะอยากได้ผ้าที่เป็นงานออเดอร์เนาะค่ะ อยากได้ลายนั่นลายนี่เฮาก็สามารถเฮ็ดให้ได้เนาะค่ะ ถ้าคุณลูกค้าว่าอยากได้แบบลายลายใดก็อย่าเนาะค่ะ ที่คุณลูกค้าชอบก็สนใจก็ทักเข้ามาได้ทางทีมงานเฮาก็จะ อันพร้อมที่สิ ทอให้เนาะค่ะ
ปัจจุบันผ้าไหมผ้าทอของจังหวัดนครพนมเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ชาวไทยทุกเพศทุกวัยนิยมสวมใส่ผ้าพื้นเมืองกันมาก ลวดลายถักทอเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่น และยังสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กลุ่มทอผ้าของชาวจังหวัดนครพนม